สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเดทปายเดทไลน์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับฆาตรกรที่มีชื่อว่าแท a เปอร์นะครับความสามารถของแทบเปอร์เนี่ยคือสามารถวางแทบไว้ตามจุดต่างๆของแมปได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแทปเปอร์แแทบกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งแอดอนที่ใช้เนี่ยก็จะมีหินสีลุงนะครับเป็นแอดอนสีแดงนะครับอันนี้ก็จะทําให้แทบเนี่ยมันกลางเองนะครับในทุกๆ30วินาทีนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นกระสอบนักวางกับดักนะครับอันนี้ก็จะทําให้เราเนี่ยเก็บแถบขึ้นมาได้ทั้งหมดนะซึ่งมันจะมี8อันนะครับแล้วก็สําหรับเปิร์กนะครับก็จะมีกั้นเครื่องนะครับเบิร์กลูนแล้วก็เปิร์กกระทืบไม้กับบาร์บีคิวนะครับคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปลุยในเกมเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go โอเคนะครับได้ด่านนี้ก็ยังดีนะคุณผู้ชมจริงๆก่อนเริ่มเกมเนี่ยผมแอบลุ้นในใจนะครับว่ามันจะเป็นด่านไหนวะ ผมเคยไปเล่นด่านของอ The Doctor เนี่ยโอ้โหนรกแตกเลยคุณผู้ชมคือแบบจริงๆนะวางปุ๊บเซอร์มันก็เห็นนะ,ะเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้1อันนะครับวันนี้ก็ามากับแทปเปอร์แแทบนะครับแถวนี้มีคนหรือเปล่าแต่ว่าตรงนี้เวรกรรมมันเป็นโทเทมไฟนะครับวางไว้ตรงนี้แหละโอเค1อัน แล้วก็เจอหนึ่งคนยังไงเอาไปดนึงแผลก่อนเลยเอ้ยมีคนเอ้ยจะแกะโทเทมผมไม่นะไม่นะเดวิดนายจะทำแบบนั้นไม่ได้มันเอาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะผู้ชายคนนี้ธรรมดา,าที่ไหนละ่ะเ,เห็นไหมจะหลอกหลอกดวดด้วยเอาไปดึงแผลก่อนนะเดวิดนะเอาไปแจกจ่ายกันคนละแผลสองแผลไม้บ้านนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ ใครวิ่งมาทางนี้วิ่งแบบฉีกแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลมาก่อนเลยนะครับมีคนฮิลแล้วนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยโอ้โหเอากล่องเอาอะไรกันมาแบบเพียบพร้อมวัสด,ดีเดวิดเพื่อนมีตายยากแน่เลยเออา้อาวอา้าเดินสวนมาเฉยเอาแขวนก่อนเลยนะ พราะเขาเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องไฟฉายปะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับนะไม่ต้องใช้เลยนะสำหรับโทเทมไฟนะครับแตกไปแล้ววคือตอนนี้ผมมีกั้นเครื่องนะครับแต่ว่าเขาเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องแม่เจ้านี่มาเป็นตีแน่นอนนะครับมาดิสแทบเรียบร้อยหมดเลยอะ โอเคผมกลับก่อนนะครับตรงนู้นน่าจะมีสองคนวะอยู่ตรงไหนนี่นี่น่าจะอ้อมออกนี่นะครับคิดว่าเจอเดวิดนังแม่มดตัวดีหายไปไหนแล้วเอาตัวนี้ก่อนไม่รู้มีตายยากหรือเปล่าฟันแบบยัดไปเลยฟันแบบยัดไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมวางกับดากไว้ตรงนี้เดี๋ยวหนึ่งอัน นะแล้วก็มานี e ่เลยเพื่อนเข้าไปฮุกเดิมนี่แหละเฮ้ยฮุกนี้ทีกว่าฮุกนี้ทีกว่าสวยผมจะวางโอ้ยมันโล่งไปป่ะวะ,อะเ,อเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะหนึ่งอันเพื่อความคุ้มค่าแล้วก็บ้านใหญ่นะครับเฮ้ยผมได้ยินเสียงมีคนเจ็บอ่ะ น่าจะเดวิดนั่นไงเดวิดง้างมปไกลเรียบร้อยครับอุ้มเลยนะเดวิดไปแขวนไปเลยคนนี้ใช่ปะที่พังโทเทีมไฟใช่ปะหวะไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่เขานะไปเล่นคนป่านก่อนนะครับอยู่ตรงนู่นนี่ไงเจอแล้ว ปั่นเกง่งแม่คุณกระลุนช่องปั่นเก่งเหลือเกินจะโดดหรอโดดจริงหรอมีแถบนะเอาไปหนึ่งแผลอุ้ยเสียงหลงโทษทีครับโทษทีเอาไปหนึ่งแผ <c oughs> งลททททน,แผนะเอาใหม่แก้ตัวตรงนี้ไม่มีแถบผมกระจายความเจ็บปวดก่อนกราะจายความเจ็บปวดนะไม่ต้องฮิวเดวิดฮิวไปแล้วนะครับอยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้โอเคอ้าวผู้ใดผู้ใดผู้ใดกันเนาะติดแถบอะไรเดวิดโดนนะเดี๋ยวโดนนะบอกเลยถ้าจะมารอแบบซัพพอร์ตเพื่อนนี่คือเฮ้ยตรงนี้ว่ะน่าสนน่าสนใจน่าสนใจแวะก่อนผมจะไม่พังนะตรงเนี้ยปล่อยไว้ก่อน โหลากยาวเลยโหทตีแถบแน่นอนเปะไม่โดนแกร็บแกร็บที่เพื่อนอไม่แกร็บวะไม่แกร็บผมได้ยินเสียงคนเจ็บอยู่แถวนี้นะนี่ไงนี่ไงโปติงแกร็บโปติงแกร็บเอาไปเพื่อนเอ้ยตายยากไปเลยตรงนี้มีไม้นะครับบ,รบังคับพับไม้ไม่พับพับโอเคสวย ผมตื้บเร็วอะ่ะผมตื้บเร็วสุดๆจะบอกให้มาทางนี้หลอกหลอกหลอกล่เฉยหลอกลอก่ลอเฉยเฮ้ยโอ้ <c oughs> โหหลงผมหลงไม่นะเอามาทางนี้แล้วเวนเอ้ยเครื่องเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเครื่องนะครับโอ้คนนี้แบบ ชุกนานมากๆอ่ะเอาดิชุกต่อปะะเปล่ะเฮ้ยมีแถบนะข้างหน้าเพื่อนเอยโดดไปเลยแบบไม่เคยกลัวแทบมาเลยคนนี้ใช้ตายยากไปแล้วนะครับบ้าเข้าไปที่หลังน่เรียบร้อยเฮ้ยได้ยินเสียงคนปั่นอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวแขวะเราต้องรีบไปนะแขวะเราต้องรีบไปโอเคตรงนี้ไม่มีคนปั่นน่าจะหยุดนี่ไงตรงนู้นแล้วก็เครื่องนี้โอเคมีอยู่มีคนอยู่ในบ้านเล็กนะครับบ้านเล็กสเปคใครหรือเปล่าอืม <c oughs> เนียนมากมั้งเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าผมเจอเดวิดเนี่ย เอาแน่นอนนะรอบนี้เหลือสามเครื่องแล้วด้วยนะครับแต่ว่าเอามิเคล่าก่อนตอนนี้ <c oughs> เอาอย่างนี้เลยเหรอโอเคเอ้ยแถบหมดแล้วนี่ว่าเฮ้แานหน้าแถบเยอะมากนะเพื่อนอย่าอย่ไปทางนั้นแรบเรียบร้อยมาน,นี่เลยอ,อืมันดื้อมันสซนมานี่โอ้โห <c oughs> เสียดายอะไม่อยากพังไม้นะครับเอาหายไปไหนแล้ววะ โอเคแขวนไปก่อนเลยครับคนนี้เฟสสเดวิดไปไหนเพื่อนก้าวไปเลยข้างหน้ามีแถบโอ้โหมันปลดไปแล้วมันปลดไปแล้วแล้วดูมันกลัวมาเลยครับผมเอียงเอียงตัวมาแต่ไกลยังไงเดวิดเฟสสุดท้ายนะผมจะลดจำนวนคนก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้แบบเล่นง่ายขึ้นโอเค ไล่เลยนะครับปล่อยให้เขาไปดึงอีกคนนึงไม้บ้านเล็กเนี่ยหมดแล้วมาดิเดวิดเพื่อนใช้ไม้ไปแล้วจะทำยังไงโอเคมีคนอยู่ในบ้านเล็กด้วยเนี่ยเอาไปดิมาเพื่อนกระโดดจนสาหลายขึ้น หนึงลายนะผมโอ้ยมีคนติดแทบสวยเลยเอาแล้วเพื่อนเอาแล้วทำยังไงอุยอ้ยโอย้โชคดีเกินแกแท็บออกมาได้นะโชคดีมากๆจำได้ว่าคนนี้ตึงนะเนี่ยคนนี้ตึงฉีกโอ้โหคนนี้แบบไม่มีโกะว่ะคือแบบวิ่งไปเลยไม่ได้ละ เอ้ตรงนี้มีเครื่องนี่หว่าเราคุมได้เอาเลยโอเคตั้งหลังแล้วทำไมเขาฉีกมาแบบนี้วะเนี่ยโอเคพยายามลากให้เพื่อนปั่นแน่เลยนะครับมาเพื่อนยาวๆเราสองคนยาวๆแล้วเราสองคนเหลือเครื่องเดียวคนนี้น่าจะมีตายยากนะผมว่าไม่มีหรอเป็นสุดท้ายเปล่า ได้ยินเสียงเครื่องน่าจะปั่นกันอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวรอดูบาร์บีคิวดูนะครับว่าเครื่องไหน <c oughs> เครื่องนี้ไม่มีเครื่องนี้ล่ะเฮ้ย hey, มันต้องมีคนอะ่ะเครื่องนี้ <c oughs> ใช่หรือเปล่า <c oughs> ใช่เธอหรือเปล่าฮะมันเนียน <c oughs> ผมเห็นอของอะ่ะมัน ห้อยออกมานะครับขอสีทองอนะ่ะโอเคตรวจปะฉีกนะไปเพื่อนยาอย่าวิ่งไปตรงนั้นไม่ดีแกร็บโอ้โหเฮ้ยโอ้โหแหลกเกินแหลกเกินงางม,มาแต่ไกลผมพังแล้วตรงเนี้ยอือ แล้วตรงนี้มันมีแถบนะเดี๋ยวผมเดินเหยียบแถบไปก่อนนะครับอ่าแล้วเราก็กลางหน่กูทําเพื่ออะไรเนี่ยกูทำเพื่ออะไรเนี่ยโอเคนะอีกคนนึงน่าจะปั่นอยู่นะครับโอเคอยู่ไหนเข้าในตู้คนนึงอยู่ในตู้นะครับ ผมว่าบ้านเล็กว่ะคุณผู้ชมผมว่าบ้านเล็กแน่ๆครับเฮ้แต่เครื่องนี้มันมีคนปั่นอะบ้านเล็กก็ตู้แถวนี้นี่แหละนี่ไงนี่ไงเธอจะไปไหนฮะมิเคลา่ามิเคลา่าอะไรสักอย่างนึงไปแล้วไปช่วยเพื่อนแล้ว โอเคเพื่อนปรากฏ <c oughs> เพื่อนวิ่งติดแถบฮาเลยนะครับจะเป็นอะไรที่หามากๆตัวตึงหรือเปล่าคนนี้ถ้าจะไม่ผิดโอ้วิ่งเข้าไม้ด้วยนะครับวิ่งเข้าไม้ด้วยคนนี้แล้ววิ่งอ้อมแชบสวยบัดรลัดขึ้นเลครับตีเอาให้ล้มผมว่าคนนี้กระโดด ติดแถบเรียบร้อยตีให้นอนไปก่อนนะครับอ้าวมีคนแชร์โลเคชั่นได้เลยเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวจะรีบไปนะผมว่านี่เฮ้ยเฮ้ยรอยเท้าอยู่แถวนี้วะนี่ไงนี่ไงน้องฟึง่งไปไหนอีกามันบินอีกาโบยบิน ไม่ต้องหลอกไฟแล้วจังหวะนี้ไปเลยเดินให้ดีนะเพื่อนเดินให้ดีนะเดินไม่ดีมีก๊อบแก๊็บนะบอกให้ไปครับคนเดียวน่าจะเสร็จผมนะผมคิดว่าย้อนกลับไปช่วยเพื่อนอะ่ะคือสปิริตสุดๆนะครับสปิริตสุดๆไปเลยคนนั้นมีลุกเองหรือเปล่าผมไม่รู้นะ โดนนะบอกให้จังหว่านี้ต้องโดนแล้วโอ้โหมาถึงนี่เลยเหรอเพื่อนทำไมมาไกลาจังนี่เลยไปอยู่ด้วยกันที่เบสเมนนะเพื่อนเดี๋ยวเราเอ,อุอ้ยโน <c oughs> เฟิงคานลงมาแล้วคุณผู้ชมนี่เราแขวนเขาให้อยู่ในเบสเบนเออมานี่เลยอีกคนนึงอยู่เป็นเพื่อนกันที่เบสเบนนี่แหละนะครับอือ คือแบบว่าๆๆๆๆๆเน้นๆๆเน้นเน้นเน้นเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย